สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่การทำนายของ Random นะคะ วันนี้นะมาในหัวข้อข่าวดีที่จะเกิดขึ้นกับคุณณเวลานี้นะคะแนนก็จะบอกทุกคนนะว่า Random นะเป็นการอ่านดวงทั่วไปนะคะ อาจจะตรงหรือไม่ตรงกับใครก็ได้นะคะ ก็ให้ทุกคนนะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังในการทำนายนะคะแนนก็จะอ่านแบบสั้นๆนะคะ ก็ให้ทุกคนนะสนุกกับการอ่านไพ่ของแนนนะ เอาล่ะนะคะมาดูซิว่า ข่าวดีที่จะเกิดขึ้นกับคุณณเวลานี้นะคะ มีอะไรบ้างนะคะ เป็นยังไงนะ มาเช็คดูซินะคะ8ไม้นะ The Chariot นะคะ Knight of Cups The Magician นะคะ8ไม้นะคุณจะมีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง หรือว่ามีโอกาสเกี่ยวกับงานเข้ามานะคะ คนไหนนะที่คิดจะเปลี่ยนงาน คุณก็จะมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จนะในการเปลี่ยนงานนะ แล้วก็คนไหนที่แบบรอคอยในเรื่องของตำแหน่ง หรือว่ารอคอยโปรโมทนะในการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งคุณก็จะได้รับโปรโมทแล้วก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จในสิ่งที่คุณรอคอยนะคะ The Chariot นะบอกว่าคุณจะมีโอกาสที่จะได้เดินทางได้ท่องเที่ยวหรือว่ามีโอกาสที่จะแบบเปลี่ยนแปลงโยกย้ายที่อยู่ที่อาศัยหรือว่าที่ทำงานนะ คนไหนที่กำลังคิดจะแบบ วางแผนซื้อบ้านนะ คุณก็จะมีโอกาสที่จะได้รับความสำเร็จนะคะแล้วก็มีโอกาสที่จะแบบอนุมัตินะคะในเรื่องของแบบเอกสารผ่านนะคะคุณจะมีโอกาสได้แบบ โยกย้ายที่อยู่ตามที่คุณแบบมุ่งหวังหรือตั้งใจนะ หรือคนไหนที่วางแผนที่จะแบบ เปลี่ยนที่อยู่ไปอยู่ต่างประเทศเลย คุณก็จะมีโอกาสที่จะได้เดินทางนะได้ไปอยู่ต่างประเทศได้ไปทำงานที่ต่างประเทศก็ได้ หรือว่าคนไหนคิดจะแบบมีโปรเจกต์สิ้นปีนี้จะไปแบบท่องเที่ยว คุณก็จะมีโอกาสได้ไปท่องเที่ยว ตามที่คุณมุ่งหวังหรือตั้งใจนะ แล้วก็ไปครั้งนี้คุณจะมีความสุขมากๆเลยทีเดียวนะคะ Knight of Cups นะฮะมาบอกว่าคุณนะคะ จะมีเสน่ห์มากขึ้นนะคะแล้วก็เสน่ห์ของคุณนะสามารถทำให้คุณเนี่ยมีความก้าวหน้าก้าวกระโดดนะอาจจะมีคนมาช่วยคุณนะ support ทางด้านต่างๆในชีวิตได้นะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของงาน เงิน ความรักหรือแม้กระทั่งฐานะทางด้านชีวิตของคุณ คุณจะแบบมีความสุขมากขึ้นนะคะชีวิตคุณจะแบบดีขึ้น แล้วก็มีชีวิตที่แบบน่าสนใจมากขึ้นนะคะแล้วก็มีชื่อเสียงมากขึ้น มีคนรู้จักคุณมากขึ้น มีบารมีมากขึ้นนะคะ The Magician นะมาบอกว่าตัวคุณนะคะ จะมี สิ่งดีๆเข้ามานะคุณอาจจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยช่วยเหลือหรือว่าคอยคุ้มครองคุณนะคอยเปิดทางให้ชีวิตของคุณเนี่ยดียิ่งขึ้นกว่าเดิมนะก็ขอให้คุณนะคะอยู่ในศีลธรรมนะคุณจะมีความเจริญก้าวหน้านะแล้วก็มีสิ่งที่ดีๆเข้ามาในชีวิตของคุณแน่นอนนะคะก็ถือว่าเป็นสิ่งที่แบบเกิดขึ้นณเวลานี้แน่นอนนะคะคุณจะได้รับอย่างรวดเร็วนะแบบคุณตั้งตัวไม่ทันเลยทีเดียวนะคะเอาละมาดูซิว่ามีอะไรอีก6เหรียญนะคะคุณนะจะได้รับ การช่วยเหลือนะ จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ได้หรือคุณอาจจะได้รับนะ จากคนที่แบบ เขาเอ็นดูคุณก็ได้นะคนไหนที่แบบมีความเครียดความกังวลในเรื่องของการเงินนะคุณก็จะมีคนช่วยเหลือคุณทางด้านการเงินนะอาจจะเป็นได้ทั้งคนรักหรือครอบครัวหรือแม้กระทั่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะหรือว่าคนที่เขาแบบเอ็นดูนะอาจจะ support คุณทางด้านนี้ก็ได้คุณอาจจะได้รับคำแนะนำหรือว่าคำปรึกษาก็ได้นะไม่ถึงขั้นที่จะแบบให้ยืมเงินก็ได้แต่ว่าอาจจะชี้แนะแนวทางนะแล้วก็หาทางออกให้กับคุณได้ในเรื่องของการเงินปัญหาการเงินก็จะหมดไปและคุณจะมีความสุขในการใช้ชีวิตมากขึ้นนะคะเอาล่ะมาดูซิว่ามีอะไรอีก8ถ้วย คุณนะจะสามารถ move on นะจากปัญหาที่เกิดขึ้นในอดีตได้นะคะหรือคุณจะสามารถนะก้าวข้ามผ่านปัญหาต่างๆในชีวิตที่มัน toxic ได้แล้วก็พร้อมที่จะได้เริ่มต้นใหม่กับสิ่งใหม่ๆหรือว่าสิ่งที่ดีๆได้คุณจะมีความสุขมากขึ้นคุณจะมีแบบสิ่งที่ดีๆเข้ามาในชีวิตของคุณมากขึ้นนะชีวิตคุณจะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีมากขึ้นนะคะแล้วก็คุณจะเอาแบบบทเรียนหรือว่าประสบการณ์ที่คุณเจอนี่แหละมาปรับใช้นะทำให้ชีวิตของคุณเนี่ยแบบมีความแบบมั่นคงแล้วก็ดียิ่งขึ้นกว่าเดิมนะคะเอาละนะมาดูซิว่ามีอะไรอีกนะจ๊ะ7ดาบนะคนไหนที่คิดไม่ดีคิดร้ายกับคุณนะหักหลังแทงข้างหลังหรือว่าแบบไม่มีความซื่อสัตย์ต่อคุณเนี่ยนะแล้วก็เข้ามาหวังผลประโยชน์จากคุณเนี่ยนะเดี๋ยวนะสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่าจักรวาลนะเขาจะเคลียร์หรือว่าเขาจะจัดการให้คุณนะแล้วก็คนไหนที่แบบ มีพลังงานที่ไม่ดีนะเขาจะออกจากชีวิตคุณนะคะคุณจะได้เจอแต่สิ่งที่ดีๆนะคะเจอแต่สิ่งที่มันแบบมีความสุขในชีวิตนะคะ เอาละนะคะมาดูซิว่ามีอะไรอีกนะคะ2เหรียญนะ คุณจะสามารถ balance หรือว่าสามารถควบคุมสถานการณ์ทางด้านชีวิตของคุณได้นะคะชีวิตของคุณเนี่ยจะแบบมีความสุขมากขึ้นนะคะแล้วก็ คุณจะแก้ไขหรือว่าจัดการกับสถานการณ์ที่ยากลำบากได้นะแล้วก็ชีวิตคุณนะจะแบบมีความเสถียรมากขึ้นนะมีความแบบ balance มากขึ้นนะหรือคุณอาจจะคิดจะวางแผนทำอะไรนะคุณจะได้รับความสำเร็จเพราะว่าคุณมีแบบแผนหรือว่าวางแผนที่ดีนั่นเองนะคะเอาละมาดูซิว่ามีอะไรอีกนะคะ King of Cup นะคะ คุณนะจะมีแบบสิ่งที่ดีๆเข้ามานะคุณอาจจะแบบมีโปรเจกต์ที่จะทำนะแล้วคุณจะได้รับหรือว่าคุณจะได้ทำนะคุณจะมีคนหยิบยื่นโอกาสที่ดีๆเข้ามาในชีวิตคุณนะอาจจะเป็นผู้ใหญ่ที่เอ็นดูคุณก็ได้หรืออาจจะเป็นโอกาสที่คุณเนี่ย ไปแบบเสาะแสวงหาแล้วคุณได้รับนะคุณจะมีความสุขมากขึ้นนะคะ มีอะไรอีกนะ The Tower คุณจะได้รับสิ่งที่คุณคาดไม่ถึงคิดไม่ถึงแบบกระทันหันทันทีทันใดแล้วก็ทำให้คุณช็อกหรือทำให้คุณตื่นเต้นดีใจทำให้คุณรู้สึกมีความสุขมากขึ้นชีวิตคุณจะเปลี่ยนแปลงไปแบบ กระทันหันก็ได้นะอาจจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับชีวิตคุณหรือว่าความมั่นคงหรือว่าทางด้านชื่อเสียงฐานะสภาพแวดล้อมก็ได้ที่จะเปลี่ยนแปลงนะทำให้ชีวิตของคุณเนี่ยดียิ่งขึ้นนะคะ เอาละนะมาดูซิว่ามีอะไรอีกนะคะ สองถ้วยคุณจะมีความรักที่ดีๆเข้ามาเป็นคู่บุญคู่บารมีคู่สร้างคู่สมแล้วก็อยู่ด้วยกันเนี่ยมีแต่สิ่งที่ดีเข้ามาคอยส่งเสริมให้กันมีความมั่นคงมีความมั่งคั่งร่ำรวยเป็นคู่แท้นะเป็นคู่ที่แบบตั้งแต่อดีตชาติก็ได้นะคะ เป็นคู่ที่แบบเหมือนรู้จักกันมาเนิ่นนาน ประมาณนี้นะคะคอยส่งเสริมซึ่งกันและกันคุณจะมีความสมหวังในเรื่องของความรักเกิดขึ้นนะความรักจะแบบสมบูรณ์แบบ นะในสิ่งที่คุณคาดหวังได้เลยนะคุณจะมีความรักที่ดีๆมีความแบบ สมบูรณ์นะในเรื่องของความรักหรือว่ามีความสมหวังในเรื่องของความรักนะคะเอาละใบสุดท้ายนะคะข่าวดีนะ Knight of Pentacles หรือว่า9เหรียญ คุณจะมีโชคทางด้านการเงินเข้ามานะโชคใหญ่ก็ได้อาจจะได้รับเงินก้อนใหญ่หรืออาจจะได้รับเงินที่คุณรอคอยมาเนิ่นนานนะเงินนี้นะจะทำให้คุณเนี่ยนะแบบ เปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณเนี่ยไปในทิศทางที่ดีมากขึ้น นะคุณอาจจะได้โชคโดยที่คุณคิดไม่ถึงคาดไม่ถึงหรือ อาจจะได้จากงานที่คุณทำนะแล้วก็อาจจะได้จากสิ่งที่คุณเนี่ยรอคอยมาเนิ่นนานก็ได้นะคนไหนที่แบบมีลูกหนี้นะที่ไม่คืนเงินคุณก็จะได้รับเงินจากเขา นะสิ่งที่คุณรอคอยนะในเรื่องของการเงินไม่ว่าจะเป็นลูกหนี้ก็ตามหรืออาจจะเกี่ยวกับโชคลาภก็ตามหรือว่าอาจจะในเรื่องของงานคุณจะได้รับเงินจากสิ่งที่คุณรอคอยนะคะทุกอย่างที่เกี่ยวกับเงินคุณจะได้รับนะไม่ว่าจะเป็นในทิศทางไหนก็ตามคุณจะได้รับนะคะคุณจะมีความสุขมากขึ้นชีวิตคุณจะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีมากขึ้นนะแล้วก็จะมีสิ่งที่ดีเข้ามานะเอาล่ะจบแล้วนะคะสำหรับการทำนายของ Random นะคะก็ให้ทุกคนนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังในการทำนายนะคะถ้าใครชอบกด Like กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกิ๊งๆให้แนนด้วยนะจ๊ะที่รักแล้วก็ที่สำคัญกดติดตามเป็นกำลังใจให้แนนด้วยนะจ๊ะที่รักนะก็อย่าลืมติดตามแนนทุกคลิปนะคะเป็นกำลังใจให้แนนด้วยนะคะบ๊ายบายรักนะจุ๊บๆ